ตาสวัสดีครับ
ครับผม อ้าว
เอาสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
วันนี้ขอโทษขออภัยเด้อเพื่อนฝูงเด้อ
คุณตาสิทธิ์
เขาขอร้องอีกคนอีกคนนึงว่าอีกคนนึงว่า
อืม
ก็ผลน่าจะไม่ให้ออกแล้ว ว่า แต่ก็ไม่สัญญานะ
ฮะ
อืม
ถ้าเกิดมันขอร้องก็ต้องอีกเหมือนเดิมนั่นแหละ
อดไม่ไหวใช่ไหม
ขอโทษขอโทษขออภัยทุกคนเออขอโทษ
งวดสุดท้ายใช่ไหมตางวดนี้
เมื่อไร
อืม
งวดนี้เลิกเลิกปล่อยแล้วครับ หรือว่าไง
หยุดก่อนเขามันดังเกินเหตุ มันดังเลอะเทอะ
เลอะเทอะแบบไหนตา
ไม่รู้อะไรผิดปรุงผิดปลอมเลยไปของตาทั้งนั้นว่า
คุณตายังน้อยหนูนี่ยังไม่เป็นไรเลย
ทำไม
อืม
เออน้องบิวแห้งดังตัวว่าหันเลขเขมร
เออ โอ้
เออ
นั่น
ย
อิสราเอลน่ะรู้จักไหมนั่น
น่ะ อืม
อิสราเอล
อิสราเอลน่ะ
เอ้
ใช่
ไอ้ปองปองน่ะ
ย
นี่อิสราเอลมาแล้วนะของจริงไง
รู้จักไหมอิสราเอลน่ะ
ดังไม่ถึงทึ่ง
เจี้
อืม
ครึ่งเขาอยู่ตา
หมดที่
อืม
เออ
เออ
โอ้ยหน่อ
หนีมาอยู่อุดรอีก
ยังมาถึงเซี่ยวผมเลย
อืม
เออ
ไม่ต้องกลัว
อิสราเอลนี่
เฮ้ยหน่อ
ไม่ต้องกลัว
ป๊อดจังเลย
เออ
เออ
ขออีกครั้งดังอีกหนได้
เป็นไร
เอาเด๊ะๆเด้อคุณ
ไหมคุณตา
ไม่ไม่ใบนะไม่ใบเธอไม่ห้ามยกนิ้ว
แต่ขอตะโกนดัง ๆ ได้ไหมคะ
ตะโกนนะได้
เอ
เอ
อ
ออย่างนี้เสีย
เออ
มันต้องอย่างนี้
งวดหน้าก็ปล่อย
ไม่ต้องกลัว
สู้
อ่า
สู้
จะให้ปล่อยไหมเนี่ยจะ
ปล่อย
ปล่อย
ให้ปล่อยเลยนะ
เดี๋ยว
ยัง เดี๋ยว
ปล่อย
เอ๊ะ
เว้าเป็น
ปล่อยอะไรปล่อยอะไรเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้สอบถามก่อน
ว่า
ก่อน ผมจะมาถึงเนี่ยถึงมากี่งวดแล้ว
เออ
มันพลาดงวดที่ห้า
หืม
เนี่ยที่พลาดที่งวดที่ห้า
งวดที่ห้า
อืม
ที่ภาพเมื่อกี้เนี่ยว่าไงนะคำนวณคำนวณผิดวันใช่ไหม
นะงวดที่ห้า ผิดวัน
อืม
แค่ค่ำเดียวอ่ะผิดผิดผิดอีกเรียกเลยไหม
ผิดแค่วันเนาะ
อืมวันค่ำเดียวหกค่ำเป็นเจ็ดค่ำมันออกเจ็ดค่ำเนาะเราไปทำแค่หกค่ำ
อืม ครับ
นั่น มันเข้าทุกงวดไม่ได้คุยคุย
ครับ
ปล่อยนิดหน่อย
ฮะ
โมนิดหน่อย
โม้นิดหน่อยไม่ได้คุย
ไม่ได้โม้อืม
บอกเอฟ
ไม่ได้โม้
ซี งวดนี้ขอแก้มือคุณตา
ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกคน
ค่ะ
มันพลาดตาติดพลาดเองมันไม่เคยพลาดอย่างนี้
นิดเดียวเองแค่แต้มเดียว
ไม่ ไม่แค่วันเดียวน่ะ
อืม
มันมีสามสิบเอ็ดวันไงเราไปทำสามสิบ
อืม
มาเลยเคลื่อนวันขอโทษขออภัยอืม
คุณตาให้หกสองมันออกห้าสองเนาะ
อ่าเอาเอางี้ละ
อืม
แต่ก็มีคนถูกนะ
ครับ
เออเอาสามเป็นแปดนะ
อืม
เบอร์โทรศัพท์ตาน่ะเห็นไหมทุกคนเห็นไหม
ครับ
มันถูกโต๊ด มันเอาสามเป็นแปดมันออกอะไรวะ อ่าสองห้าสองห้าสามหรือสองสองสามห้านี่แหละถูกโต๊ด
ครับ
มันก็อยากโอนตังให้นะถูกโต๊ดบอกเอาแค่เอาไปกินขนมก่อนนะตานะว่าเออมันถูกน้อยมันถูกโต๊ดนั่นน่ะเออแบบนี้ เอาละแต่วันนี้ก็ขออภัยนะเพื่อนๆที่ว่าหวังดีก็เข้าใจผมเข้าใจความหวังดี แต่ว่าเขามากันแล้วนะเขาขอเขาขอก็เอาโอเค เอาอีกสักครั้งหนึ่งอีกสักครั้งหนึ่งนะ เอฟ ซี ทุกคนขอโทษขออภัย
ตาได้ทำไว้แล้วใช่ไหมครับ
อ่ะ เออทำมาเรียบร้อยแล้วจะบอกเดี๋ยวนี้จะบอกเดี๋ยวนี้จะบอกเดี๋ยวนี้นะ
อืม เดี๋ยวผม
แต่ขอมัวขอคุยก่อนยังไม่รู้จักรู้จีอะไรชื่ออะไรมาจากไหนกันเนี่ย
โอเค
เออโอ้ยถาม
อ่า
เออ
ข่าวเพิ่นแหน่
อยากจะรู้สาวๆงามๆกับหนุ่มๆหล่อๆนี่มาจากไงกั่นว่า
นี ผมเดินทางมาจากบุรีรัมย์ครับ
เออ
ผมมาจาก
ผมไอ้
บุรีรัมย์เออ
บุรีรัมย์
พองทอง
รอเรือชัดอย่างนี้ใช่
ครับผม
เทียบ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 อืม
มาจากบุรีรัมย์เหมือนกันครับ
ใช่ รอเรือรอเรือชัดๆนี่โอเคเลย
บ่าวอีสานทิดแก่น ครับ
อันนี้ยิ่งอันนี้ยิ่งกว่ารอเรือเนี่ย
นี่นี่นี่รอเรือชัดเลยครับ
ว้ายนั่นมาเต็มลำเลยนั่น
เออ
เต็มลำ
เนี่ยเขาเขารักตานะเขามาจากอีสานใต้เลยนะ
ใช่ใช่ใช่ ขอบขอบคุณมากๆขอบคุณทุก
เออ
ภาษา
คนขอบคุณทุกคน
ทาง
มาถึงจะไม่ให้ถ่ายไม่ได้เขา
อืมไม่ได้ก็ผมก็
อืม
คิดถึงตานะนี่
ไม่ได้
หลบ
ผมก็ไม่ได้
หลบสงครามเพื่อมาหาตา
เขามาไกลนะ
<laughs> โอเคเชื่อเห็นอยู่เห็นอยู่
ดูหน้าก็รู้คุณตาดูหน้าสิ
เออ อืม อืม เข้าใจนะผมเข้าใจทุกคนความหวังดี
อืม
ก็คือก่อนอื่น
ของทุกคนมี
ติดตามคุณตาประสิทธิ์มา
เนาะ
อืม
นานพอสมควร
ครับ
เออ
ได้เห็นตัวจริงอ่ะดีใจแล้ว
เอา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 
วันนี้อยากมาเจอตัวจริง
เอาดีใจแล้วเอาโอ้ขอบคุณขอบคุณมากมากขอบคุณมากมากขอบคุณมากมาก
คือเขาเห็นตาในช่อง YouTube ถ้าไม่ได้ทีมงาน
เจ้
YouTube จะไม่มีใครรู้จักตาสิทธิ์ในวันนี้
อืมอืมเอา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 
ค่ะ และตาสิทธิ์ดังวันนี้น่ะ
มันดัง
ก็มีเอฟ
อืม
ซี โทรเข้ามาหลายคน บางคนก็ให้ปล่อย บางคนก็ไม่ให้ปล่อย มันก็เลยสวนทาง
อืม เขากลัวเขาเขากลัวความ
ใช่
สวัสดิการของตาติดน่ะนะ
บางคนเนาะพูดกันตรงๆ เขาก็ว่า
เออ
YouTube ให้อะไรมั่ง
อืม
YouTube
เนี่ย
ไม่มีอะไรมาให้ แต่ว่ามี
เออ
เอฟ ซี มาให้ตาซ่องละสี่ห้าแสนคน ให้เขารู้จักตา
เออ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 เข้าใจเข้าใจ
และตามีชื่อเสียงเพราะช่อง YouTube นะ
อืมอืม ใช่ใช่ใช่
ตาก็ได้อะไรมั่งได้โทรศัพท์
ได้แล้ว
ใช่ไหม
อืม
เออ
แล้วเขาโอนตังค์ให้ตากี่บาท
ไม่รู้
หลายคนนะ
สองบาทสามบาทจะมั่งเออหลายคน
อ่า
ก็พอได้ใช้
ค่ะ
ใช
อันนี้พูดตร่ งๆเลยเนาะ
เนาะ
พอได้ไปปิ้นป้อน
เออ เพราะว่าทาง
กระล่อน
อืม
ช่องเขาเขาไม่ได้ซื้อไง
หนียายไปเที่ยวนี่ละเออ
เออ
เออ เขาไม่ได้ซื้อหวยไง
หมดรอบนี้ใหญ่
เออหนียายไปเที่ยวเนี่ยอย่าโอ้อย่าพูดดังเดี๋ยวแกได้ยิน
เอาเอา
นั่นแหละ
เออ
เออ
เบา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 
เออ
เออพูดเบา
พูดเบาๆ
เออ
อ่ะเดี๋ยว
ๆเดี๋ยวแกได้ยิน
ลืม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 ตา
อืมอืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาจะลืมตัวเลข
ก็นั่นแหละก็ดี
อ่าอ่าโอเคครับ
เออ
ครับอ่าตัวเลขอ่ะ
อ่าลงพิมพ์
อ่ะ
ใครจะเขียนใครจะ
<laughs>
ตา
เขียน
พร้อมยัง
เขียนได้ไหมเนี่ย
เอาใครจะเขียนเอาเขียนเอา
เอาเขียนเอาดีกว่าเนาะเขียนตัวใหญ่ๆเลย
ลงพิมพ์ไปไหนลงพิมพ์เรา
อ่า
เอาลงพิมพ์มาจากกาฬสินธุ์เนี่ย
เอาเอาเอา
อันนี้รอบแรกนะ
ฮะ
อันนี้รอบแรกสอง
เอา
อืม
จะให้ตาโชว์เหรอ
ตัว
ครับ
นายกสักน้อยเขาจะได้รู้ว่าของ
เอาอัน
ให้จับ
แท้
อืม
ไม่ได้เขียนทีเดียวก่อน
ตาไม่พูดนะตา
อันนี้
เขียนเขียนใหม่ไหม
โชว์นะ
คือ
อันนี้อันนี้หมายถึงอะไร
ทีเดียว
อันนี้
อะไรอ่ะ
สองตัวสองตัว
คืออะไรลุงไปคุณตาดูก่อน
โอ้ยอันนี้มันให้ตั้งงวดที่แล้วงวดก่อนแล้ว
อืม
อืม
ต่องวด
เขียนใหม่เขียนใหม่ดีกว่า
ตาให้สองตัว
นี่จ้าอาชีที่ให้สองตัวเนี่ยนะที่มาที่แรกนะไปเอามาเขียนใหม่แล้วเอาทั้งหมด
เออต่องวดทีแรก เอาเอาเอา
อืม
เอาเอาเขียน
เขียน
มาใหม่เอา
ใหม่ทั้งหมดเลย
ใหม่เลยอ่า
มาทั้งหมดเลยเอา
ดีกว่านะ
คุณตาจะบอก
ทั้งหมด
เอาสรุปทีเดียวเลยเนาะ
ทีละนิด
สรุปทีเดียวเลยเอา
ให้พี่ ให้พี่เบลเขียน
สรุป
ทีเดียวเลยวันนี้เลยเนาะ
มานี่มา
ใครร้องว่าเพลงนี้วะ
มาเบลมานี่มา
จำไม่ได้แล้วสรุปเนี่ยแหละ
ฮะ
เขียนชื่อว่าอะไร
อืม สรุป
พระเอก
คือถ้าสิทธิ์เจ็บ
อย่ามันเวอร์ไป
ช่างซ่อมค่ะ เวอร์ไป ช่างซ่อม
คุณตาสิทธิ์แค่นั้นแหละ
เขียนว่าช่างซ่อมเฉยๆอย่าไปเขียนตอนติดนะ
อ้าวไม่ได้บ่
เอาเอ้ยเขียนช่างซ่อมเหรอ
เออเอาช่างซ่อมพอ
เอาเปลี่ยนชื่อ
ช่างซ่อมสุดหล่อ
อาจารย์จ้อง
ช่างส้มสุดหล่อ
รอไม่ล่ำไม่เหลือ
อืม
ช่างซ่อม
อืม
เบิ่งไว้เด้อ
สุดหล่อด้วยเหรอคะ
ใช่เออแล้วแต่
เอฟซี
แล้วแต่
ใช่ใช่
แล้วแต่จะลงไอ้คนเล็ก
ช่างซ่อมรถ
มึงจะจำนะเว้ยมัน
อ่าแค่นั้นแหละ
มันตะกิดมันตะกิดความชราเนี่ยแหละ มันละห่อละเหี่ยใจไงไม่รู้บอก เขาเรียกตะแก่ยังจะชกหน้าเขาอยู่นี่
อืม
อืม
ฟันเลยนะคะคุณตา
เนอะเออใช่
ฟันเน้นๆเลยนะคะ
อืม
อ่าพร้อมจดอ่าบอกมาเลยค่ะ
พร้อมพร้อมจดพร้อมเขียน
นะ
นะพร้อมปากกา
มันเลขที่ไม่นึกฝันทุกคนไม่นึกฝันอ่ะ
นี่นี่
อืม
อ่ะ
นี่นี่
ศูนย์ศูนย์ศูนย์จบลงไหม
ฮะ
อืม
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ป้าศูนย์
ศูนย์สามตัว
อืมอ่า
แล้วแบบนี้ต้องซื้อโต๊ะหรือเปล่าเด็ก
เดี๋ยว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 ห้ามกลับเนี่ย
ยัน
อะไรนะครับห้ามกลับ
โอ้ยพูดอะไรผิดนะก็ห้ามกลับนะเอา
ศูนย์
ศูนย์สามตัวห้ามกลับ
ศูนย์สามตัว
แต่นี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสรุป
อ๋อครับ
ยังไม่สรุป เผอิญว่ามันออกวันเสาร์
ครับ
กำลังวันเป็นเลขเจ็ด
ครับ
เลขเจ็ดก็เอางี้เอาศูนย์ศูนย์เจ็ดจ้าเอาเจ็ดศูนย์ศูนย์จ้า
อ๋อ
นะ
เอา
กลับดิ
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
เออ
อ่าศูนย์ศูนย์เจ็ด
แต่ว่าตัวนั้นน่ะตาเน้นไอ้ศูนย์ศูนย์มันทำไม่ออก ก็บอกแล้วมันทำไม่ออก เอฟ ซี โทรมาโอ้ยมันยังไม่ออกเลย มันก็ออกตัวเนี้ย
ครับ
เนี่ย
ครับ
เออพอทำเกินไปไปออกแปดห้าสองตัวเก่าอีก
อืม
เห็นไหมตามสูตรมันออกอย่างนี้เลย
อันนี้เด๊ะๆเลย
อืม
ไม่มีไม่มีลักกระปิดเนี่ยนะ
อืม
แบบเนี้ย
แล้วก็มันแดงโผล่มาตัวหนึ่ง
ครับ
มันเก้าห้าหนึ่งมันแดงมาเลย แต่ว่าหนึ่งมันดับ
เก้าห้าหนึ่งนี่ต้องจดลงไปด้วยไหมจ๊ะ
งวดเนี้ย ลงดิลงดิ
เก้าห้าหนึ่ง
มันเด่นขึ้นมาเลยเก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
แต่ว่าหนึ่งงวดนี้มันดับเลยใครอย่าไปเล่นหนึ่งนะไม่ไม่ไม่ออก
เอาแล้วเก้าห้าหนึ่งนี้
เป็นเก้าห้าศูนย์
อ๋อ
หนึ่งไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่เอามันดับ
หนึ่งดับ อืมเป็นเก้าห้า
เก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์
หรือเก้าห้าสองก็ได้
เอาอีกเหรอเก้าห้าสองค่ะ
ก็ลงไปที่กันตาพูดก็ตาพูดก็ลงไปที่
เก้าห้าศูนย์เก้าห้าสอง
อ่าอันนี้นะพอที่ยังแล้วมันมีตัวกันไว้การผิดวันตองสอง
อืม
สองสอง
กี่ตัวคะ
สองสองสอง
อืมตองสองอันนี้ก็เหมือนกัน มันออกวันเสาร์มันก็เป็นสองสองเจ็ด
สองเจ็ด
อืม
อีกแล้ว
มาถึงทางเขาแล้ว
ใช่กันนี่ตัวกัน
เดี๋ยวคุณตา
รู้จักไหมตัวกัน อันนี้มันตัวกัน
คุณตามันเต็มหน้ากระดาษแล้วนะ
อืม
เอาละหมดแล้ว เดี๋ยวจะหมดหมดเดี๋ยวสองตัวสุดท้ายเอามาหัวยาง
พอแล้ว
สองตัวเน้นเลยตามวันนี้
ตัวเน้นตัวเน้น
เลย
เลขคุณตาประ
ตัวใหญ่
ห้าห้าห้ามกลับเด้อ
ตัวนั้น
ห้ามไปเออห้ามไปซื้อกลับเด้อเจ้าเจ้ามือเขาไม่รับหรอกได้กลับอ่ะ
ตัวไหนครับห้ามกลับ
ห้าห้า
ๆอ้าว
บนหรือล่างคะ
ข้างล่างที่
ล่างห้าห้าเม็ดเดียว
เออข้างบนเอาศูนย์ศูนย์
อืม
ข้างบนจุนจุน
เน้นเนี่ยเลยข้างบนเนี่ยศูนย์ศูนย์
อันนี้บน
เด็ดเลย
อืม
ประมาณห้าห้า
อืม
ศูนย์ศูนย์ตัวเดียว
อ่าข้างล่างข้างล่างนั่นน่ะมันอาจมันอาจจะมีไม่ข้างบนน่ะตาเอาศูนย์ศูนย์ตัวเดียว
อืม
แต่ข้างล่างห้าห้า
โอเค
อืม
เนี่ยข้างล่างห้าห้า
กับอะไรอีก
คุณตาเด้ๆหน่อย
ตัวเดียว
อืม
เด้ๆตัวไหนครับ
เอาเจ๋งๆมาเดะไม่พูดแล้วเดี๋ยวมันไม่เข้า
เอาเจ๋ง
เอาเจ๋งๆเลย
เจ๋งๆตัว
เจ๋งๆเป๊ะ
ตัวนี้มันดิ้นได้ เนี่ยไอตัวห้าห้าเนี่ยมันดิ้นได้อยู่
ครับ
เพราะมันมันแดงเถือกขึ้นมาแล้วห้าห้าลูกมันจะออกเบิ้ลหรือเปล่า
ครับ
ตาก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าตาจะให้ เอฟ ซี ไปลองไปลองเขียนเล่นนะสี่เก้าถึงห้าเก้าเนี่ย บวกลบสองตำราจะติดนั่นบวกลบสอง อย่างห้าห้าก็เป็นห้าเจ็ดอย่างเงี้ย ห้าเก้า เห็นไหม ห้าสาม ห้าหนึ่งไม่ออกเพราะมันหนึ่งมันบอดเอาสี่เก้าลงไปเลย เอาละแค่นี้แหละ
เอาเก่งๆตัวไหน
เออห้าสองห้าสี่พอได้ นี่ไงเก่งๆห้าห้านี่ไง
เก่งๆศูนย์
เก่งๆห้า
ศูนย์ศูนย์กับห้าห้า
นะข้างบนศูนย์ศูนย์ข้างล่างห้าห้า
ไม่ต้องกลับ
เก่งๆเลย
ห้ามกลับเด้อเจ้ามือไม่รับไม่รับแน่ตัวกลับเนี่ย
อืม
อืม
สามตัวคุณตาฟันตัวไหนคะสามตัว
ก็จุนจุนจุนไง
โอ้โห
จุนจุนจุนเนี่ย
ศูนย์สามตัวเลยเนี่ย
อันนี้มันตัว
เลข
ตัวกำลังวันออกอาเจตนะ
เลขบ่คือไผ
เจ้ามือสิบ่รับเบิดฉบับบัด
ฟันศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะเนี่ย
จังได เนาะศูนย์ศูนย์เนาะ
เอาเอาสิบล้านเปอร์เซ็นต์
ศูนย์นั่นเหรอคะ
เอาศูนย์ศูนย์
ศูนย์
จุนจุนสิบล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
เอา
ศูนย์ศูนย์กี่
เน้นไปเลย
เปอร์เซ็นต์นะพ่อ
ศูนย์ศูนย์เนี่ย
พ่อไม่ได้ยินข้างหลังว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ศูนย์ศูนย์เห็นไหม
เอาสักล้านเปอร์เซ็นต์ถูกไหม
เมื่อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์มันน้อย
อืม
เออหก
สิบล้านนะ
มันก็พูดผิดมันก็พูดพูดผิดพูดถูกกันได้เนาะ
พี่พูด
เออ
ศูนย์กับห้า
คนหนุ่มเหลือน้อยก็อย่างนี้แล้วมันจะอืม
โชว์เลยเอาแค่นั้นแหละ
แค่นี้นะคุณตา
แค่นี้เนาะ
สิบล้านเปอร์เซ็นต์นะ
สิบล้าน
อ่าตาว่าศูนย์ศูนย์มาโอเคชัวร์ๆเลยล่ะข้างบน
ล้านเลยนะ
พูดถึงข้างบนนะ ข้างบนนะเลขบนเนี่ยศูนย์ศูนย์
แสดงว่าฟันศูนย์มาแน่นอน
ก็มันไม่ยอมออกน่ะทำเท่าไหร่มันก็ไม่ยอมออก
ดูสิคุณตา
ทำยังไงมันก็ได้อยู่แค่ตัวนี้
เออสามวันอยู่ก็เลขแค่เนี้ย
อืมทำอยู่สามวัน
เนี่ยโอ้ตลับขับตอนนอนอยู่เนี่ยนะตาหมดหล่อไปเยอะเลยเห็นไหม
<laughs> โอ้พี่น้องเลยศูนย์ศูนย์ศูนย์
เออ
บนศูนย์ศูนย์ล่างห้าห้า
น่ะ เนี่ย
อ่ะ
แล้วจะให้ทำไงจะให้ตาทำงานมันไม่ออกอ่ะ พอออกปุ๊บก็เลยไปลงตัวเก่าอะไรว่าแปดห้าสอง ก็เลยย้อนกลับมาก็ศูนย์ศูนย์คือเก่าอีก เอานะ
ตามนี้ตามสูตร
เดี๋ยวนะ
นะ
ยังไม่ได้ได้ยังไม่ได้เลย
นี่ล็อกกันหมดแล้วไอ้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 ที่ว่าผิดพลาดอ่ะ แรมแรมหกค่ำก็ล็อกไว้ไม่ให้ไป
เลขอะไรเนาะศูนย์ศูนย์ศูนย์เนี่ยตา
มันมัน เอาด้วยเลขถูกเขาแหละมันลงอย่างนี้แหละ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น